ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้มาอยู่กับในช่องของนาซียูทูบเบอร์นะฮะ ก็ตอนนี้ทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหมฮะ มันคือคุณแมงมุม
หลอน
อุ้ย เกมมาพอดี คือตอนนี้พี่มาอยู่ใน map แมงมุมมรณะนะฮะ
โยโยโยเพลงติดลิขสิทธิ์กูปิดแป๊บ
ซึ่ง <laughs> ก็ครั้งนี้พี่อ่ะจะเลิกเล่น map เก็บปากกาเมจิกก่อนนะฮะเพราะว่า
ทุกคนจะบอกอะไรนะ
รู้สึกเหนื่อยเนาะ
map เก็บปากกานั้นผมหาตัว innocent มาได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ยากมาก
ก็พี่จะยกเลิกการเก็บปากกาไว้ก่อนนะ
หนึ่ง
แล้วก็มาทำคลิป map นี้
เสียวหลังกันแนบทุกคน
โอเค
โอ้ย ใจเกเร
<laughs> ใช่ใช่เคเร
คุณผู้หญิงคนนี้น่าจะเติมเยอะไปพอสมควร
พี่ว่างั้นแหละ
ไปเริ่มได้
ดูสิ ใช่เคเร
ใจเกเร
พี่ดัดเสียงได้นะฮะ ก็
ใจเกเร
เออ
easy boy โอ้ยเฮ้ยฉันถอดเสื้อผ้า
<laughs> ไปแฟกติด มึงเป็นแน่นอน เดี๋ยวสำหรับคนที่เป็นอ่ะ เดี๋ยวพี่
เบส
จะให้น้องอ่ะ น้องพีคอธิบายนะว่าสำหรับคนที่เป็น
โอ้ฉันไม่ใส่เสื้อผ้าฉันเป็น
<laughs> และนี่คือสิ่งที่จะมีอาการนะ เมื่อโดนแมงมุมกัด
หมุนคอแบบ360องศาพึ่งพึ่ง
<laughs> ทุกคน เดี๋ยวจะให้น้องเล่านะฮะ ว่าการเป็นแมงมุมนั้นเป็นยังไง
ลำบากโคตร
<laughs> ใช่ อ่ะ ต่อไปเราก็มากด skip ตรงนี้
จะบอกเลยนะ
คือการกล้าม
ผมมีประสบการณ์กับแบบนี้มา9 ล้านปี
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อาจารย์แดง กระตุกจิตกระชากใจ
กระชากใจ สักครั้งหนึ่ง
ใคร ใคร ใครไม่ skip ใคร
ไอใจเกเรบอกว่า
<laughs> ใจเกเร
ใจเกเร
ใจเกเรแล้วไม่ skip
ใจเกเรอยากดูอาจารย์แดงต่อ
ใจเกเรโอเค
<laughs> ฉันเป็นแมงมุมซอมบี้มัธยมเลย
คือ
<laughs> ปากแห้ง
ใน map นี้ จะมีผู้เล่นเข้ามาได้ตลอดนะฮะ <laughs> อย่าแกล้งกันดิ เฮ้ย กุญแจสีเขียว แบบนี้จะเป็นการทำ quest เพื่อทำให้ตัวเองรอดจากแมงมุมนะฮะ
ว่าไงมนุษย์ ฉันมาเลยไอใจเกเรมึงโดนแดกก่อนเลยมาไอใจเกเร
โอ้ย map นี้นะคะ เป็น map ที่ต้องหาของนะฮะ
ใจเกเรนายมานี่เลยใจเกเร ว้าวว้าว
จะบอกว่าแบบนี้แมงมุม jump scare คือน่ากลัวจัด
ว้าวเด็ด ว้าว
โอเค
ว้าววิ่งตามใครไม่ทันเลยว้าว
เดี๋ยวพี่ให้ดูแมงมุมนะ
อึดอัดจริงๆเลย
ทุกคนเห็นสิ่งนั้นไหม
แมงมุมแมงมุม
หนีแล้วจ้า ที่แอบที่เดียวที่จะแอบแมงมุมได้
เขาเรียกกันว่าหัวหมอที่แท้ทรู
<laughs> คือตรงนั้นฮะที่เดียวเลย ที่นี้ที่เดียว เว้ย ออกไป ลูกค้าจะไปไหนได้ ดูนั่น เห็นไหม <laughs> มีคนบูลลี่ผม
เอ้า ทำไมเก็บไม่ได้
อ้าว
นี่
อ่ะแล้วก็มาดูซ้ำเติม <laughs> น้องชายผมเป็นแมงมุมอะ อุ้ยพี่เดี๋ยวเอาฉันออกไป
มาดูซ้ำเติมเหรอ
ไม่เอาพี่ไม่
เนื้อก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ออกไป no
เฮ้ย
no
ผู้หญิงคนนี้
แป๊บ ตอนนี้ต้องหนีไป มาสเปรย์ฆ่าแมลงนะ
โอ้
ตอนนี้คือได้ประมาณ7-8 นาทีแล้วเนาะที่จะได้หมดเวลา
ถ้าหมดเวลาฉันก็เป็นฝ่ายชนะ
ก็เดี๋ยวพี่จะบอกนะฮะ
เฮ้ยเอ้ยใครทำลายประตูได้แล้ว ชิบหายแล้วไงกูไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันเริ่ม speedrun ละ
Speedrun speed
มันเปิดประตูได้แล้วชิบหายแล้วไงกู คุณผู้หญิงคุณแฮกหรือเปล่าเนี่ยทำไมเปิดประตู
แล้วดูสิ
กูจะไม่ให้ใครออกไปเด็ดขาด <laughs> ออกมาสิ มาสิเพื่อนมาสิ
เห็นแมงมุม
มาสิ
แมงมุมแมงมุมชั่ว แมงมุมชั่วรู้จักก็ พึ่ง <laughs> ระวังมีคนเข้ามากลางเกมนะ
เกาะอยู่ตรงนี้แหละ
ดา
เกาะอยู่ตรงนี้แหละ
เออ
ไม่มีใครออกมาได้ เสียงใครปิดประตู
<laughs> เอ้ย
งำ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  อ่ะทีนี้แกก็ไม่สามารถหัวหมอได้ละ
มันจะมีที่หัวหมอของมันอยู่อ่ะนี่ไงคนเข้ามาเครื่องเกมจ้า มันจะมีที่หัวหมอสำหรับคนฉลาดอยู่นะ
เฮ้ยเข้ามากลางเกมเลยหนู
คือ เนี่ยที่หัวหมอปะที่หัวหมออยู่ตรงนี้ ที่หัวหมอ
แกอยู่ไหน
ที่หัวหมอ ที่หัวหมอ
แกอยู่ไหนพวกมนุษย์ เอ๊ะ
อะ
ตายขึ้นหลังคา เฮ้ย
อยู่ไหนวะ ไม่มองไม่เห็น
เฮ้ย
เห็นแต่ลูกฉันเฮ้ยคุณผู้ชาย
เอ้ย คุณผู้หญิงคุณมานี่ทำไมฉันกินไม่ได้ แมงมุมปากง่อยเอาปิดประตูเสร็จโจร
อ้า เออเอาทุกคนช่วยด้วยพี่ติด พี่ติด แขนพี่ติด เออ
ไม่สามารถมีใครออกไปได้แล้ว วางใยดักไว้นะ หัวหมอที่แท้ทรู
ตอนนี้คือพี่กลัวแมงมุมน้องว่ะ เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนที่ชนะเลยละกัน ไม่ต้องละ
งำงำงำนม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 
ไขควงฟาดหน้า
นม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 เอออร่อยจัง
ฟาดไม่ได้แถมกูตายอีก
แมงมุมเป็นฝ่ายชนะ
แล้วแมงมุมมันก็ตายด้วยนะ เออเฮ้อไม่ได้ตังค์เลยจ้ะ ตังค์คือพี่ก็มีประมาณนี้ ตัวละครในแบบนี้ก็มีอยู่อย่างเยอะเลยนะฮะ
อยู่เติมใช่ไหมน่ะ
ก็ตัวละครในแบบนี้ก็จะมี
ไปต่อสิไปต่อ
ตามนี้นะฮะ
มีเยอะ
ตัวที่พี่ต้องการก็คือตัวนี้
ดราก้อนสไปเดอร์ปะ
สไปเดอร์แมน
สไปพี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมนเป็นไง เมื่อกี้โดนบทขยี้
ไม่เรียกบทขยี้ดอนเขาเรียกไอ้นี่ ที่คือที่ที่จะซ่อนแมงมุมได้มันมี
ที่ที่คุณจะตาย
มาดูกันเถอะ
เอ้ยฉันไม่ใส่เสื้อผ้าอีกแล้วโอ้โหคุณผู้หญิงก็ไม่ใส่เสื้อผ้านั่งจ้องหน้าเลยด้วย
มาดูดิ
ดมคุณผู้หญิงแล้วก็ดมฉันต่อใช่ไหมอ้าวดมแกต่อแล้วก็ดมฉันคุณผู้หญิงเติมเยอะๆอ้าว
คุณผู้หญิงเติมเยอะๆได้เป็น เข้า
เข้าหู
อ้าวแล้วเมื่อกี้ใยมันกลับขึ้นไปทุกคน เอเลียน มันคือเอเลียน
360องศา
ข้าม skip
เร็วคุณผู้หญิง เออ
เยี่ยม
วิ่งสามคน เอาชีวิตรอด
run
ในบ้าน แล้วคุณผู้หญิงคนนั้นเขา speedrun เก่งด้วยนะน่ะโอ้ย
น่าจะเล่นนานผู้หญิงคนนั้น พี่ผิงจะเล่นเดี๋ยว
เฮ้ย ได้แสดงมาเฉยเลย
เดี๋ยวสักพักอ่ะ พี่จะปิดอันนี้แล้วนะ
แจ็คพอตแจ็คพอตน่าสิมาเก็บตรงนี้ด่วนเลย
อุ้ย
แจ็คพอต
จริงดิ
แจ็ค
เฮ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหน
แจ็คพอตตรงนี้
Oh my god
เขามันมา
Oh my
สามอันพอดี
god
เดี๋ยวไปแงะประตูหน้าบ้านก่อนแจ็คพอตเจอแจ็คพอตเฉย
เฮ้ยเฮ้ยดี เป็นรอบแรกที่พี่ได้เจอแจ็คพอตดรา
แจ็คพอตขั้นสุดยอดอุ้ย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 
ไปแล้วไปแล้วอ้าอ้า
เกิดอะไรขึ้น วิ่งด่วนนะสิ
เปิด เปิด ไม่เปิดกูไปทางอื่น
ปิด
แล้วเมื่อกี้ใครไม่ยอมเปิดประตูอะ
No no
หัวหมอ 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 หัวหมอด่าหัวหมอ
เก็บกุญแจดีกว่า
หัวหมอด่า
เนอะเนอะนะ
เอ้ย
ว้าวเสี่ยงชีวิตเพื่อเพื่อน
ยู
ว้าวฉันเห็นนาย
คุณเจสซี่พราอยู่กับ เอ้าชิบหายแล้ว
ฉันเห็นนายนะแมงมุม
พริก ชิบหายเมื่อกี้กูอุ้ยอุ้ย
อ้าว
อุ้ย
อ้าวโอ้
อ้า
ดีนะไม่ตรงนั้นมันหัวหมอ คุณผู้หญิง คุณเอาสเปรย์มาได้แล้วทำดี
คือพี่อะพี่เป็นคนที่เกลียดแมงมุมนะ ซึ่งแบบนี้เป็นแบบวัดใจฮะ
ฉีดแมงคุณไร้ประโยชน์มากคุณผู้หญิง
เอาให้น้องชายฉันเถอะ
ไม่ได้ โอ้
เอเรียน มันคือเอเรียน แมงมุมตัวนั้นมันคือ
ไป speedrun ดื้อดื้อดื้อดึง โอ้ฉันตายคนต่อไปแน่เลย
เอเรียน มันคือเอเรียน
จะบอกนะว่าฉัน
เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนที่ อะไรดี แมงมุมตายเลยแล้วกัน
ฮะ
ดูสิ่งที่แมงมุมมันทำกับพวกเรา รูรู
เราไม่สามารถออกไปได้แล้ว
แมงมุมพ่อมันมาละ
Yellow
พ่อมันมาละอย่างนี้ดูสิ่งที่แมงมุมทำกับเราค่ะ
โอ้ no
คือแทนที่แมงมุมจะตาย พี่ตายแทน
ฉันยอมตาย กินฉันเลย กินฉันสิ spider มากู speedrun เอาจริงละ
ดึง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 
ดึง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 
อ่ะ ตอนนี้พี่จะดูแต่น้องชายนะฮะ
ดึงดึงเอ้ยมีคนเข้ามาใหม่
เฮ้ยไม่รู้สึกจะเติมเยอะเหมือนกันด้วยนะ
Yes.
ไปดูคุณผู้หญิงเนาะคุณผู้หญิงเท่นะ
ใช้เทคนิค speedrun
เอเลียน มันคือเอเลียน
ดึง
นี่ไงอุ้ย
ดึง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 เป็นไง speedrun ขั้นเทพ
แบบมุมบดบังวะ
คุณผู้หญิงคุณล่อแมงมุมมาทำไม แล้วผมออกไม่ได้
อ้าวคุณผู้หญิงคุณ
อ๋อจะไปทางไหนดีเนี่ย ไปทางอื่น มีคนเข้ามาอีก
แบบนี้รู้สึกคนเขาเยอะเนาะ
เพื่อนเพื่อนจะออกยังไงน่ะ เดี๋ยวสละชีวิตให้ฉันหน่อย please help please
เอเลียน มันคืออ้าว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 ทุกคน
No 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 I'm dead I'm dead I'm dead
จะตาย
I'm dead
ทุกคน map พี่ bug นิดนึง
I'm dead I'm dead เนี่ยกระโดดไม่ได้ดูกิ๊บไก่
มีคนเข้ามาไปกิ๊บก้อยมากิ๊บก้อยมากิ๊บก้อยเฮ้ยทุกคน
โดนแมงมุมขย้ำหน้าไป โอ้คุณผู้ชายเหยียบเหยียบเลยเหยียบเลยแตง
เอ้าคุณผู้ชายหล่อเท่
ผมได้แบตเตอรี่มา
เฮ้ยคุณหนี
คุณจะรอดไหม
อ้าว
โอ้ต่อหน้าต่อตา
อ้าวคุณผู้ชายกำลังเดินหนี
อ้าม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 
คุณผู้ชายคนนี้เท่มทุกคน
ก่อยละ
พี่ว่าเริ่มกระตุกแล้ว
เก็บก่อยเลย
เดี๋ยวพี่ขอไป
ก่อยแล้วไง
เล่นอีกตาหนึ่งแล้วพี่จะจบคลิปเลยละกัน
โอ้ no ฉันกิ๊บก่อยแล้วโฟมาวาง
เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะฮะ ก็จะใกล้แม่มุมเป็นฝ่ายผู้ชนะ
โฟมาแล้ว speedrun
เดี๋ยวพี่จะไปดูเจอราคาแมงมุมกันนะฮะ พี่รู้สึกว่าตัวมันกากไปอะทุกคนอยากให้พี่เอาตัวไหนนะ เงินพี่มีอยู่ทั้งหมด 550 นะคะพี่ทุกคนคิดว่าพี่จะซื้อตัวไหนนะคะ อย่างที่พี่บอกเงินพี่มีไม่พอถึงไอตัวนี้หรอก แต่พี่ก็อยากได้อะ ซึ่งพี่จะตัดไอตัวมังกรกับตัวนี้ไปนะ และให้ทุกคนเลือกทั้งหมดนี่ว่าพี่ต้องการตัวไหน และมาเฉลย ตอนทำอันนี้อีกทีเนาะนี่ ดูชี้ว่าพี่อยากได้ตัวไหน อ่ะโหวตมา พี่จะให้ดูชื่อนะคะเพื่อทุกคนจำไม่ได้ นี่ก็จะมี อ่ะ พี่จะเลื่อนไปแบบช้าๆเลย เพื่อให้ทุกคนดูนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนไปเดี๋ยวพี่จะไปเริ่มเกมอีกทีแล้วครั้งนี้จะตัดแบบเก็บของแล้ว
ไม่จบ
จะเอาชนะให้ได้เลย ถ้าครั้งนี้พี่ชนะ พี่จะทำคลิปไลฟ์สดเลยนะฮะ ไลฟ์สด Q&A อ่ะ พี่บอกไว้แค่นี้ ใครอยากให้พี่ทำ Q&A บอกมาเลย ไลฟ์สด พี่จะไลฟ์สดนะ พี่รู้วิธีการไลฟ์สดแล้ว งั้นเราไปดูในเกมกันต่อเลยดีกว่า เริ่มออกนอกทะเลแล้วค่ะ
มุมเกินกินเอื้อ
เอเลียน มันคือเอเลียน
คลิกไม่โดน
เห็นแล้วปวดหัวคุณผู้ชาย คุณผู้ชายฆ่าแมงมุมไม่ตายนะฮะ
เมาส์ฉันจะแบน
สี่สามสองหนึ่ง
คุณผู้ชายลีตัวนี้
ตัวเปรี้ย สุคราเปีย
ไอ้
คุณยังเสนอหน้าเข้ามาเล่นเกมนี้อีก คุณเป็นเปรี้ยเนี่ย
แบน ผมแบนมันผมแบน
น้องชาย
แบน
ก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะเก็บของแบบ
เรียบร้อย
อยู่ดีๆก็ว้าไปเก็บของอยู่ดีๆก็ว้าไปเก็บของเพราะพี่จะให้คลิปนี้มันจบเร็วเพื่อพี่จะชนะ
เรียบร้อย เรียบร้อยเยือน
เรียบร้อย ฉันเป็นอ้าวแล้วทำไมแมงมุมมันบินไปนู่น
ไอ้หมุนคอ300
เดี๋ยวพี่จะรีบๆฆ่าคนและรีบๆชนะนะฮะ
ฉันหาได้ง่าย
สคริปต์เอเลียน มันคือเอเลียน
รับรองจะจบได้ไวแน่นอน
ยำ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 
หัวเลิศ
แค่5 นาทีสุดท้ายแล้วโว้ย พี่ชนะแล้วแต่ไม่
เครียด
เย่
อยู่
ก็สำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย
เหลือ